มันมีรอยอยู่อ่ะ
นี่ครับผู้ชมครับ เรารอน้ำมัน คันโน้น บางดินก็ติดไปอีกแล้วครับ
ขายให้
แล้วก็ ขบวนปฏิเปลี่ยนสีเนี่ย
เปลี่ยนมานั่นนะครับ
ฮะ
เปลี่ยนมานั่นนะ
เนี่ย
ตีนกิน
เอาไหนเอาวนไหน กินได้ไง
ไปไหนกันมาครับดูหน้าดำๆจัง
เกี่ยวข้าวพี่จะไปไหนได้ว่า
เกี่ยวเสร็จไหม
มันแล้ว
ไปมาช่วย รถตีหน่อยนะครับ
ว่างานบานเลยเกี่ยวข้าว
ไอ้ตัวนี้น้ำมันอะไรฮะถังสีเทานั่นฮะ
เค
น้ำมันคือเอาไว้ทำ
มันกระโปรงโซ่รถตีเนี่ย
โอ้ใช้นี่กัน นี่ครับ
มายันนี่
เขาบ่นบอกว่าลูกพี่ ช้า
ฮะ
บ่นบอกลูกพี่ช้ารอนานแล้วไม่ได้งาน
รอ
หลุมจันไง
ชัดเจน
นี่เขาเติมน้ำมัน ไฮดรอลิกตัวเดิน สายที่ว่าสายตัวไหนมันหลุดนะครับ
จับครับ
สายน้ำมันกลับนะ ตรงที่มอเตอร์หรือว่าตรงไหนฮะ
มอเตอร์
มันเบอร์อะไรนะฮะอันนี้ เบอร์68อ๋อน้ำมันไฮดรอลิกของบางจากเนาะ ตอนนี้มันถังเท่าไหร่ครับ
เป็นบางร้านบางร้านก็1,000ครับ ร้านก็1,020 1,40
เดี๋ยวต้องถามลูกพี่เขา เขาซื้อมาเท่าไหร่นะพอรู้ราคาไหม
ไม่รู้เขาไปซื้อมา
เดี๋ยวถามลูกพี่เขาก่อนว่า น้ำมันมาซื้อมาเท่าไหร่ ตอนนี้ซื้อน้ำมันมา แกลลอนเท่าไหร่ครับ
1,050 บาท
1,050 บาท เบอร์68
2,100 2 กิโล
วางเห็นสะพาน
ไปสองก็ปุ๋ยหวานได้เลย
ที่บังข้ามไปปะที่บังไปแล้วที่นั่งรอน้ำแสบขึ้นไม่ได้แขวน สองคนกำลังไหวเยี่ยมเยี่ยมแล้วเกี่ยวลงน้ำหมดเลยเลิกแขวน ขึ้นกันที่ล้อฟรีฝุ่นตลบเลย
ทำนี่มันผูก น้ำมันหมดถังเลยไง
หมดถังเลยเหรอครับ อาการมันเป็นยังไงครับ
ไม่เดินครับ
ไม่เดินข้างนึง
การมึนหรือไง
อาการมันมึนเลย
อาการเป็นยังไง
มันมีห้องน้ำมันนี่เขาเป็นสองห้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกห้องนึงของอะไรอ่ะ
ของปั๊มยกครับ
ของปั๊มยกอย่างเดียว
ลองถามเขาดิที่บ้านมีกี่ห้อง
เออที่บ้านมีกี่ห้องครับ
ห้องเดียวครับ
เออ
อ๋อ
ห้องเดียวแต่ว่า
อ้าวไม่มีห้องขายชาขายหนมตาลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
คนซองเนี่ยนะชอบผมพวกขนมปังเลยชอบ
โอ้เขามีห้องอะไรกันอีกเนี่ย เขามีความลับกันอยู่แน่เลย
กูว่าเดี๋ยวน้องบล็อกแบบเลย
พวกขนมปังเลยชอบจริงๆเลยโอ้โหหวานเจี๊ยบ
เออ ไม่ห้องเขาหลายห้องเขามีห้องหนมตาลหนมปังหนมอะไรไม่รู้
คนซอง
โอ้จะเข้าไปหลายห้อง
อืม
<laughs>
ว่างๆไปเลี้ยงแมวด้วย
แล้วสองคนเนี่ย
ไม่มีครับห้องเดียว
ห้องน้ำอย่างเดียวเลยสองคนนี้
นาปีเราไปเดือนไหนฮะสรุปกำหนดยังในหน้ากำหนดยัง
เดือนพฤศจิกาครับ
กำหนดวันกันยัง
ก็ผมขึ้นทุกปีก็ประมาณสักไม่วันที่5กับวันที่8
ครับพฤศจิกาเนาะ
พฤศจิกาผมเกี่ยวข้าวมะลิอย่างเดียว
แล้ว เขานัด
ไปแล้ว
นัดยัง
ชายฉะกัน
<laughs> อีกอะ
เขานัดหรือยังครับ
อย่ามายุ่งผม
เดี๋ยวมายุ่งกับผม
เขาโดน ดูเขานุ่งกางเกงเนี่ยเขาโดนพลิกลำมั้งไหมเนี่ย
มีซูมมีซูม
ตานโดนบ้างป่ะ เขาเป็นความลับนะเขาไม่บอกใครหรอก
รับ
ต้องดึงมันอ่ะ
ดึงดิ
ผมยังไม่จมผมยังไม่จมผมดันคณะเขาอยู่
ดึงถอยหลังอ่ะ
เฮ้ยดูนั่นดูนั่นดูนั่น ไปเลย
ไปยัน รักโซ่ครับ
เดี๋ยวเรา ไปตรงที่ปลายนา ไปดูเขาดึงรถขึ้นกันครับ
วิ่งมาลงวบไปเลยว่ะ ฮะ
ไม่ว่าว่ะไหลอืดอยู่งั้นครับพี่แปมเนี่ย หน้ามันลอย
หลุมไม่เสริม
ตัวดึง คุณซันว่าไงครับขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับ
โอ้ยมาคันเดียวดิ้นขึ้นอยู่แล้ว
ตกหลุมป๋องเลยป๋องหนีเขาล้มเมื่อกี้ข้างใต้กับมาฟัดอยู่แล้ว
ดึงถอยหลังดีกว่าดิ
ถนนก็พังเลย
ฮะ
ถนนก็พังเลย
มันก็เบนไปแล้ว ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว
นี่ก็เล่นไม่เยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพวกกัน
ถ้าดึงเดินหน้าฝั่งแน่
เดินหน้ามันขึ้นแล้วไอ้ออฟก็จะจมดูตูดลงแล้ว
ดึงถอยดีกว่า
ดึงเฉียงไปตรงนู้นน่ะ
เสียงนิดๆอ่ะ
ใช่เลย ประวัติศาสตร์เลย2 วันติดเลยเหี้ย
ถนน มีถนนมีถนน
ลงแต่ล็อกอย่างเดียวเลยสัตว์
ซุปผักลงเอาวังดองลงเอง
มาพูดเมื่อกี้เลย
ตรงไปเลยเชื่อบาง เชื่อบางเลยตูดเป็นรูปเลยแต่เชื่อบาง
เคิร์ฟ
ตัวยาว
แต่ไม่ถ่ายมากเก๊กก็ขาด
โอ้น้ำร้อยอย่างเยอะเลย
ทำไมเดี๋ยวจิ้งหรีดออกนะ
อ๋อกางเกงเขาแปลงเป็นกระโปรง
โอ้โหผมจะร้อยกระสอบบัง
ฮะ
ร้องกระปวดมือเลย
เบอร์อะไร
79
79
เขาโยน
ใครบอกข้าวเราไม่ดีวะ
บอกใครบอกข้าวไม่มี ไปพันไหวมาก
ไปขายไหนวะ
ขายหนีมันตะเกียบ
เอาขายตะเกียบ
แล้วเก็บเขาปลูกไปร้อยกระสอบ
ของทางนี้ไม่มีด้วยมีทางนู้นอีก
ของร้าน ของได้
เดินไปทำไมอ่ะ ก็บอกฟัง
ไปลงหลุมไปเลยนะ ไปไม่มีรอยมันไปจม
เฮ้ย
โดนปีกวะ โดนนะ
นี่เรามีรถอ่ะ
ไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม ยิ่งดึงยิ่งลงครับ
ไงหนุ่ม
เกี่ยวอีกคันนึงแหละ
รู้พื้นมึง
ใครดูพื้น
มึงเกี่ยวอยู่ตั้งหลายวัน
ไอ้เหี้ยไหนวันฝนมาตกไอ้สัตว์
โอ้ยเราเวลาชอบจองเลย
โอ้
นี่เขา ทักทายกันเป็นภาษาบ้านๆ
รถมีโซ่ปะ
หมดแล้วอะคนมันนี่หมดแล้วล่ะ
มีมาเส้นเดียวเองขนมานี่หมดเลยไง
อ้าวกันเทเลอร์วิ่งไปเอามาจะเอาโซ่ให้เราตี
เออหมีไปเอาอยู่
เอานี่กูมีพยานกูมีพยาน
เออไปเอาไม้แต่ถ้าจมมาแป๊กเลยนะโดนซวยเลยโดนด่าโซ่ เงาแล้วมีก้าวไปตัว
ไอ้สัตว์
อีนาบอกมันจะยุบๆในหน้าบาง
ยุบเหี้ยก็พังไปจมน้ำเลยไอ้สัตว์ ถอยขึ้น
ยุบจะมันตรง
ตรงนู้นยืนร่วมอ่ะ
ร่วมเลยเป็นสภาพนี้หมดเลย
ตรงฝั่ง ถามใกล้ๆบ้านว่ารถดึงตัวดิ
ยันได้รัดนี่ไหมเนี่ยออกหน้าตะป่องหน้าป่องเนี่ย
มึงบอกกล้าอยู่มั้ง
การเรียนดึงที่ฝังมันไม่ขยับ
เอาสะโพงมาดิยน
เอามาดึงเอาเขามาดึงเราหรือเรามาดึงเขาอีก
สัตว์เอ้ย ใครวะ มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่หีโทรมาจะพูดเพราะเหี้ย
หีเหี้ยอะไรพี่มึงอ่ะ
อ๋อโซ่อีกเส้นหนึงอยู่บนเทรลเลอร์
ไม่ ข้างหน้าไผ่ดำ
บอกมาจะเริ่มเลย
มาถึงก็มีแปะอยู่ตรงนี้แล้ว
เขียนมากินเทเลอร์มา
อะไรนะ
เอาเทเลอร์มาแล้วเกี่ยว
มันก็ย้ายทะเลว่าแล้วเกี่ยว ดึงไม่ขึ้น ดึงลง มาท่านี้แล้ว มาดึงกับสลีดึงก็ ลงไปข้าง
ตกหลุมเตียงลองเตียงจมไว้ ตกหลุมเตียงมันดีเป๊ะเลยน่ะ
เป็นหลุมเก่าอ่ะ
ฮะ
เป็นหลุมเก่า
มันก็หลุมอากาศตั้งนานแหละพี่
รีบไปไหน จอดรถนะ
เอากูไปเอาคนไปส่ง เราไปทำธุระ
ไปสิ
ก็สรุป
เอาคันใครมา
เดี๋ยวเราต้องรอกันต่อครับ
ไอ้เจ้าคันใครมาเฮ้ย คันใครมา เอาโซ่ด้วยนะ
ลงไปถ่ายฝั่ง น้ำครึ่งเครื่องนะ
เดี๋ยวเราลงไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ นี่เดี๋ยวต้องรอรถอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวมา เดี๋ยวจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เราต้องรอนานครับ ต้องรอรถอีกคันนึงนานเลย ถ้าอีกคันนึงไม่มา ไม่ขึ้น ก็ต้องอีกคันนึง
ตีต่อป่ะ รู้ถ้าตีก็ตีคันเดียวผมกลับบ้านแล้ว มันสวยหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่มีงาน มีแล้วอีกเก็บไปนะ